มาเล่เข้ามาจ้าบะหมี่ถูกๆจ้า ชามสิบห้าบาทเองจ้า มีห้องแอร์ให้หลบแดดหลบฝน
ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยจ๊ะ
เขาแห่กันไปร้านสิบห้าบาทกันหมดแล้วล่ะ นี่อาจจะเป็นบะหมี่ถ้วยสุดท้ายของป้าก็ได้
โอ้โห น่ากินมากเลยครับป้า
งั้นก็กินให้อร่อยนะจ๊ะ ไอ้หมวยรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้ามาเสิร์ฟให้
จ้ะป้า ก็แค่ร้านบะหมี่ธรรมดา ทำไมคนเยอะจัง แบบนี้ต้องลองให้หายสงสัย ป้าจ๊ะ ขายบะหมี่ชามเท่าไหร่หรอ
ยี่สิบบาทจ้า
ฮะ ยี่สิบบาท <laughs> ถ้างั้นเอาชามหนึ่งจ้ะป้า
จ้า ไปนั่งรอเลยจ้า
จ้ะ แปลกดีจังเนาะ ใช้แก้วต้ม
จ้า ได้แล้วจ้า กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ป้าจ๊ะ ฉันขอถามหน่อย ทำไมป้าถึงขายบะหมี่ชามละยี่สิบล่ะ
ป้าก็อยากคืนกำไรให้สังคมนะจ้า ขายบะหมี่ชามละยี่สิบบาท คนที่ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ เขาก็จะได้มีอะไรกินนะจ๊ะ
โถเอ้ย ทำเป็นพูดเอาดีเข้าตัว ที่แท้ก็แผนเรียกลูกค้าเข้าร้านนั่นแหละ ที่ขายราคาเนี้ย หืม ทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะเนี่ย
ป้าดาจ๋าป้าดา
อ้าว มาแต่เช้าเลยนะโจ
ก็ถ้าไม่มาร้านป้าแล้วจะให้สุดหล่อคนเนี้ยไปร้านไหนอ่ะ
เล่เข้ามาจ้า เล่เข้ามา บะหมี่หมูตุ๋นสามชั้น เนื้อนุ่มๆเลยนะจ๊ะ ชามสิบห้าบาทเองจ้า มีห้องแอร์ให้นั่งด้วยนะจ๊ะ รับรองเลยจ้า อร่อยไม่แพ้บะหมี่แถวนี้แน่นอน แถมถูกกว่าด้วยจ้า มีห้องแอร์ให้หลบแดดหลบฝน มานั่งข้างในแอร์เย็นๆนะจ๊ะ เล่เข้ามาจ้า บะหมี่ถูกๆจ้า แอร์เย็นเจี๊ยบเลยจ้า
ป้าดาจ๋า โจสุดหล่อ ไปก่อนแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้โจ นั่นมันนางหนู เมื่อวันก่อนน่ะ ยังมากินบะหมี่ร้านเราอยู่เลย ทำไมทำกันแบบนี้เนี่ย
เล่เข้ามาจ้า บะหมี่ชามละสิบห้าบาทเลยนะจ๊ะ ห้องแอร์เย็นๆจ้า
แม่ค้าจ๋าถ้าสั่งบะหมี่ถ้วยหนึ่งอ่ะได้เข้าไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆเลยใช่ปะ
ใช่จ้า เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอในห้องแอร์เย็นๆนะ เดี๋ยวพี่เอาบะหมี่ไปเสิร์ฟให้ บะหมี่จ้า ชามละสิบห้าบาทเองนะจ้า ห้องแอร์เย็นๆเลยจ้า บะหมี่จ้า ชามละสิบห้าบาท แอร์เย็นๆเลยนะจ้า
บะหมี่ชามละสิบห้าบาทจริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิจ้า ชามละสิบห้าบาทเอง แถมได้นั่งห้องแอร์ด้วยนะ
งั้นหนูเอาชามนึงจ้ะ
ได้เลยจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเอาคนละหนึ่งชามเนาะ เข้าร้านได้เลยจ้ะ เชิญจ้า ได้แล้วจ้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
รสชาติน้ำซุปเหมือนร้านของป้าดาเลยอะ
อ๋อ รสชาติน้ำซุปบะหมี่ที่ไหนมันก็รสชาติแบบนี้เหมือนกันหมดละจ้า
เนื้อหมูก็เหนียวนะครับเนี่ย
อืมจริงด้วย
อ๋อ สงสัยแม่ค้าคงจะตุ๋นไม่นานนะคะ เพิ่งเปิดร้านวันแรกมือใหม่ก็แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวแก้มือให้นะคะ
ได้ครับอย่างน้อยก็ถูกกว่าร้านป้าดาตั้งห้าบาท
ใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบนั้นน่ะต้องมากินที่ร้านนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า รับบะหมี่สักถ้วยไหมคะ
เอ่อคือว่าฉันไม่มีตังค์เลยสักบาทอะจ้ะ ขอติดไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะ
ที่นี่มันร้านบะหมี่นะคะ มีเอาไว้ขาย ไม่ใช่โรงทาน
เจ๊คะ แต่ว่าฉันหิวมากเลยอะแล้วฉันก็ท้องอยู่ด้วย ฉันกับลูกยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวาน
นั่นมันก็ลูกของเธอ ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ถ้าไม่มีเงิน ฉันก็ไม่ขายให้ ขนาดขายถูกขนาดนี้ยังจะมาขอกินฟรีอีก ไปเลยออกจากร้านฉันไปเลย ไปไล่เลียงจะยืนอยู่อีก ออกไปได้แล้ว โอ๊ย คนสมัยนี้นี่
นางหนู โอ้ยกำลังท้องกำลังไส้ มามามานั่งก่อน เอานั่งลูก ไหวไหมเนี่ย
ป้าจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ช่วยประคองหนู
โหถ้าป้าไม่เห็นน่ะนางหนูอะล้มหัวฟาดพื้นไปแล้วแล้วนี่กินอะไรมาแล้วยังคงไม่ได้กินสินะเนี่ยถึงได้เป็นลมเป็นแล้งเนี่ย
ใช่จ้ะป้า หนูกับลูกยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะ
รอแป๊บนะเดี๋ยวป้าไปทำบะหมี่มาให้
ป้าจ๊ะ คือ หนูไม่มีเงินจ้ะ
โอ้ยไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องให้แป๊บนะแป๊บนะอ้าว
โหป้า ทำไมให้เยอะขนาดนี้ล่ะจ๊ะ
ก็เองกินคนเดียวเมื่อไหร่ล่ะลูกในท้องของเองก็ต้องกินเหมือนกัน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะป้า
ไม่เป็นไรป้าเปิดร้านมาเนี่ยก็เพื่อช่วยคนอยู่แล้วรีบกินเถอะจะได้มีแรงถ้าไม่อิ่มก็บอกป้าเดี๋ยวป้าไปทำเพิ่มให้
จ้ะป้า
เออว่าแต่เองไปไงมายังไงเนี่ยถึงได้อุ้มท้องแก่ตากแดดตากลมมาแบบเนี้ยแล้วพ่อของลูกเองอะไปไหน
พ่อของลูกเขาทิ้งฉันกับลูกไปแล้วจ้ะ เขาไปมีเมียใหม่อะจ้ะ
ฮะทั้งที่เองอุ้มท้องลูกของมันเนี่ยนะเลวจริงๆเลย
พอฉันโดนแฟนทิ้ง ฉันก็ไม่เหลืออะไรเลย เงินก็ไม่มี ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ เพราะว่าท้องแก่จ้ะป้า ทีนี้ก็ไม่มีเงิน ไม่มีข้าวกิน ฉันก็เลยต้องเดินเล่ร่อนอยู่แบบนี้อะจ้ะ
โธ่นางหนูชีวิตคนเราอ่ะทำไมต้องลำบากแบบนี้นะเอาอย่างนี้เองมาช่วยป้าขายบะหมี่ถึงป้าจะไม่มีเงินให้แต่ป้ามีบะหมี่ให้เองกินนะ
จริงเหรอจ๊ะป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้า หนูขอบคุณป้าจริงๆจ้ะ
จ้ะจ้ะ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วจ้ะ
กินซะกินบะหมี่ซะลูก
คุณจ๊ะป้า ป้าจ๊ะ ฉันมาช่วยงานป้าละจ้ะ
จ้า มาเหนื่อยๆก็พักก่อน อ่ะ ป้าทำบะหมี่ไว้ให้แล้ว
ขอบคุณจ้ะป้า อ่ะป้าจ๊ะ ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยอะจ๊ะ บะหมี่ป้าเนี่ยออกจะอร่อย ลูกค้าหายไปไหนหมดอะจ๊ะป้า
เขาแห่กันไปร้านสิบห้าบาทกันหมดแล้วล่ะ
อ๋อ ร้านนั้นเอง ฉันเคยโดนไล่มาแล้วจ้ะ เพราะว่าฉันไม่มีตังค์ แต่ป้าจ๊ะ ป้าโดนแย่งลูกค้าจนหายหมดแบบนี้ ทำไมป้ายังเปิดร้านอยู่เหรอจ๊ะ
ก็เพราะว่าป้ารู้ร้านที่ไม่จริงใจอ่ะ มันเปิดไม่ได้นานหรอก ก็เดี๋ยวลูกค้ามันก็กลับมาหาป้า แต่ถึงวันนั้นป้าอาจจะไม่ได้ขายก็ได้
ป้า ป้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะ ป้าไม่ขาย แล้วใครจะขายล่ะจ๊ะ
ไม่แน่หรอก นี่อาจจะเป็นบะหมี่ถ้วยสุดท้ายของป้าก็ได้ และเองอ่ะก็คือคนสุดท้ายที่ได้กินก็ได้
ป้า ป้าพูดอะไรของป้าเนี่ย
<coughs>
เฮ้ย ป้า ป้าไม่สบายเหรอจ๊ะ ไหวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เองไม่ต้องเข้ามาหรอก ไม่เป็นไร
ป้าแน่ใจนะจ๊ะ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเช็ดโต๊ะรอลูกค้านะป้า เผื่อจะมีลูกค้าหลงมาสักคน
บิว
จ้าป้า
มานี่ เดี๋ยวป้าจะสอนเองทำบะหมี่
ป้าจะสอนฉันทำบะหมี่เหรอจ๊ะ
ป้าจะสอนเองตั้งแต่ปรุงน้ำซุปเลย
ทำไมล่ะจ๊ะป้า
เองจะได้ช่วยป้าทำบะหมี่ในวันที่ป้าทำไม่ไหวไง
ทำไมป้าพูดจาแปลกๆจ๊ะ
มา มาเถอะนะ เดี๋ยวป้าสอนให้
อีเออ <coughs> ขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช้เนื้อหมูเน่าเนี่ย ฉันก็คงขายบะหมี่ชามละสิบห้าบาทไม่ได้หรอก ชอบของถูกกันนัก ก็ต้องทำใจหน่อยนะ อีพวกลูกค้า
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ร้านยังไม่เปิดค่ะ
หืม กลิ่นอะไรครับเนี่ย เหม็นมากเลยครับ
กลิ่นอะไรคะ ไม่เห็นได้กลิ่นเลยค่ะ เออคุณลูกค้าคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงค่อยมาใหม่ได้ไหมคะ พอดีว่าร้านยังไม่เปิด
ผมไม่ใช่ลูกค้าครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ฮะ
มีคนไปร้องเรียนที่กรมสาธารณสุขว่า กินบะหมี่ร้านคุณอ่ะแล้วท้องเสียเข้าโรงพยาบาลกันหลายคนเลย ผมเลยลงมาตรวจสอบสุขอนามัยของร้านบะหมี่คุณครับ
เออ ฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวลองตรวจสอบดูก็รู้ครับ นี่มันเนื้อเน่าเลยครับ คุณใช้ของแบบนี้ทำให้ลูกค้ากินเหรอครับ
เออไม่ใช่นะคะ ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉัน
หลักฐานคาหนังคาเขาขนาดเนี้ยจะไม่ทำได้ไงครับ ในเมื่อคุณหากินไม่สุจริต เอาเปรียบผู้บริโภค คุณก็คงเปิดร้านต่อไปไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ ฉันจ่ายค่าเช่าร้านนี้ไปแล้วอะแล้วคุณมาสั่งปิดแบบนี้แล้วฉันจะทำยังไงอะ
แล้วทำไมคุณไม่ทำงานที่มันสุจริตล่ะครับ
ไม่ได้นะ คุณมาสั่งปิดแบบนี้ไม่ได้นะ คุณ คุณ เฮ้ย ไปไหน ไม่ไป ไม่ไป โอ๊ย คุณไป ไปฉันไป เฮ้ย
ป้าจ๊ะ ป้า ร้านตรงข้ามอ่ะถูกสั่งปิดแล้วนะป้า เพราะว่าใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพจ้ะ ป้า สงสัยคงจะเพลียสิท่ามาเปิดร้านแต่เช้าใช่ไหม ป้า ป้า ป้าจ๊ะ ป้าฟื้นสิ ป้า ป้าฟื้นสิป้า ป้า ป้า ป้าฟื้นสิป้า ป้าจ๋า
บิว ถ้าเองเห็นจดหมายนี้ ป้าคงไม่มีลมหายใจแล้ว ความจริงอ่ะ ป้าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ป้ารู้ตัวมาตลอดว่าวันหนึ่งป้าต้องจากไป ความตั้งใจสุดท้ายของป้า <coughs> คือขายบะหมี่เพื่อช่วยคนที่เขาไม่มีเงิน <coughs> ป้าสอนวิธีทำบะหมี่ให้เองแล้ว ป้าขอยกร้านบะหมี่ และทรัพย์สินทุกอย่างที่ป้ามีให้เอง <coughs> ขอแค่เองเปิดร้านบะหมี่นี้ต่อจากป้าก็พอ แล้วเองกับลูกจะได้ไม่ลำบาก เชื่อป้านะ <coughs>
ป้าดาจ๊ะ ฉันจะสานต่อร้านบะหมี่ให้ป้าเองจ้ะ ให้สมกับที่ป้าไว้ใจ และช่วยเหลือฉัน ฉันจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังนะจ๊ะ
แม่ค้าจ๊ะ บะหมี่ที่นี่ยังขายยี่สิบบาทเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
ถึงป้าดาคนเก่าแกจะไม่อยู่แล้ว แต่ฉันรับประกันเลยนะจ๊ะ ว่าบะหมี่ทุกชามในร้านนี้ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างจ้ะ ทั้งรสชาติแล้วก็ราคา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะป้าดาค่ะ ละครเพิ่งจะจบไปสนุกไหมคะป้าดามีคำถามจะมาถามแฟนคลับนะคะ ว่าป้าดาขายบะหมี่ชามละเท่าไหร่ แล้วแอนไปขายตัดราคาป้าดาชามละเท่าไหร่ ใครรู้ช่วยตอบด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ